คะ
ก็เพราะปิ่นทองลูกของเราน่ะสิ ไม่รู้จะไปเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างก็ไม่รู้นะท่านยาย
นั่นนะสิเพคะ เนี่ย ตั้งแต่ออกไปจนถึงตอนนี้ก็นับเวลาเป็นปีแล้วนะเพคะ
เอ แต่พี่น่ะ ก็ได้ส่งข่าวสารไปเตือนพ่อปิ่นทองที่เมืองโรงวิถีน่ะ ครั้งสุดท้ายก็กินเวลาเกือบปีแล้วนะท่านยาย แต่ก็ไม่เห็นว่าลูกจะส่งข่าวคราวกลับมาบ้างเลย
วิก็ทันตานั่นแหละ
ทำไมท่านยาย
ส่งข่าวสารที่ไหนเดี๋ยวนี้ก็ใช้นกพิราบไม่ส่ง J&T
อ้าว ก็มันรีบนึกไม่ออกไงก็เห็นนกพิราบอยู่แถวสนามหลวงก็จับ
ช้า
ใส่จดหมายบินไปเลย
ไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่าไม่ได้เรื่องเลยทีเดียวแต่พระทัยเย็นๆก่อน พระบารมีปกเกล้าไปถึงลูกอยู่แล้วล่ะเพคะลูกน่ะ จะต้องกลับมาปลอดภัยอยู่แล้วเพคะ
แต่ยังไงยังไงนะ ท่านก็อดเป็นห่วงลูกไม่ได้นะท่านยาย
ฉันก็เป็นห่วงแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะเพคะ ก็รอไปก่อนนะเดี๋ยวนะบุญพาวาสนาส่งลูกก็กลับมาหาเองล่ะเพคะ คุณหม่อมใจเย็นๆนี่อีกเลยขัดแรงๆให้ท่านตาสิว่า
ไอ้พวกเสนาทหารเนี่ยมันจะไป เจอกันบ้างไหมเนี่ย มันได้ข่าวคราวบ้างไหม
ได้ข่าวลูกฉันไหม
เมื่
มันก็ยังไม่ได้ข่าวเลยเพคะ
อนั้น
ใจเย็นๆก่อนเพคะ
พระปิ่นทองสุริวงศ์ ทรงสอน ครั้นเสด็จ มาถึง พระนครภูธรยินดี ปรีดา จึงตรัสชูวันสอยสุวรรณ จันทรสาวส
เราต้องฟังใต้หลังคาด้วยตัวเอง
ี นิกร ทั่วหน้า เสด็จเข้ามนเทียนทอง ผ่องโสภา ราปาทา พระชนก ชนนี
ข่าวคราวก็ไม่ส่งกลับมาอ้าว
เฮ้ยคุณหม่อมคุณหม่อมพูดถึงลูกก็มาเลยไหมคะ
มาพอดีเลย
โอ้ยมาปิดทอง
เป็นยังไงมายังไงเนี่ยลูกฮะ พ่อกับแม่น่ะ พูดถึงเจ้าอยู่เลย พูดถึงก็กลับมาเลยท่านยาย
นี่ลูกนี่
เขาสวมกอดลูก
มาให้พ่อกอดเลยลูก
เอามาให้มันฉันกอดก่อน
ให้พ่อกอดก่อนสิลูก
พ่อแม่ตั้งแต่ จะ ดูล เทียบคูณวิตก หมก ลูกไม่ดีร้าย ประการใด
เป็นยังไงนะลูกฮะ มานี่สิลูกมานี่ท่านยาย
เดี๋ยวแม่เลยลูก
เป็นยังไงมายังไงคะลูก
นี่เล่าไปสิลูกเป็นยังไงว่าตายแล้ว
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
เรื่องมันเป็นยังไงทำไมไม่ส่งข่าวส่งข่าวเลย
เป็นยังไงมายังไงเนี่ยลูกเหรอ พ่อกับแม่เนี่ยมีแต่บ่นถึงเจ้าอยู่เนี่ย
มันน่าตีนักเชียว
พระโอรส
ก็ได้ลูกอันนี้หน้าแม่
กลอนพระเจ้าค่ะ
เป็นบทกลอนแม่ให้อภัย
พายุสัตว์ พัดสำเภา เข้าอ่าวยักษ์
ว้ายตาเถน
เข้าอ่าวยักษ์เลยลูก
พระเจ้าค่ะ ลูกรักเนี่ย แทบว่าจะอาสัน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
จริงๆลูก
ตกใจ
พระบารมี วิตุรงค์ ทรงคุ้มกัน
เห็นไหมล่ะเพคะ
ปลอดภัยนะลูกนะ
พระเจ้าค่ะ ลูกจึงคงชีวัน ไม่บรรลัย
ไม่ตายรอดกลับมาก็ดีแล้วลูก
พระเจ้าค่ะ บังเอิญให้มานพมาพบเหตุ สำแดงเดช ฆ่ายักษ์ ลงตักใส
ว้ายตายแล้วเก่งจังเลย
พระเจ้าค่ะโอ้ ช่วยลูกให้รอดได้ปลอดภัย แล้วซ้ำ มอบสองสามวัยให้ลูกรัก
ใครลูก
นี่ชื่อน้องสร้อยสุวรรณ
เพคะ
นั่นน้องจันทร
เพคะ
พระบิดา พระมารดร โปรดรู้จัก
ท่านยาย
ก็สวยดีแต่หน้าแปลกๆ
หน้าตาสะสวยดีนะท่านยายนะ
ก็ไม่ว่าอะไรอะลูก
พระเจ้าค่ะ
ไปแล้วท่านยาย มาตีฉันทำไมเนี่ยทำเป็นตื่นเต้นไปได้ ท่านยายนี่
ก็ตื่นเต้นไหมคะ
น้องสร้อยสุวรรณ
เพคะ
น้องจันทร
เพคะ
ถวายบังคมพระบิดา พระมารดาของพี่เสียสิจะน้อง
ถวายบังคมพระบิดา
ถวายบังคม
จะเดินพอลูก
พระมารดา
พระมารดาเพคะ
หน้าตารับไว้รับไว้สิรับไว้
อะไรท่านยาย
เร็ว รับไว้
เป็นอะไรเนี่ยพี่โกนจริงเชียวลูกลี้ลุกลนไม่อยู่กับที่เลย
ก็เนี่ย พ่อปิ่นทองเขาบอกว่าเนี่ยเป็นลูกยักษ์ไงเพคะแล้วเป็นลูกยักษ์อะ แล้วถ้าวันไหนมันหิวขึ้นมาล่ะ ทำยังไงหม่อมฉันก็เสียวไส้มันหวาดหวาดหวั่นหวั่นเพคะ
ท่านยาย
พระมารดา
นี่แม่สร้อย
สสุวรรณเพคะ
สุวรรณ นั่นแม่ลูกจันอา
อย่ามาแกล้งยอฉัน ฉันเป็นดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบัง
เดี๋ยว ผิดเรื่องแล้วอันนี้แก้วหน้าม้าไม่ใช่เลือดสุพรรณลูก
จันทรเพคะ
หนูเล่นผิดเรื่องอ๋อนี่แม่สร้อยสุวรรณนี่จัน
นี่ท่านยาย
อะไรไหมคะ
เขาชื่อสร้อยสุวรรณกับจันทรเรียกชื่อเขาให้มันดีๆหน่อยเป็นจันองค์จันอ้าอะไร
ท่านตา
ทำไม
จะมาดุอะไรหม่อมฉันนักหนา
ก็เรียกชื่อเขาผิด
ทำไมล่ะเพคะหม่อมฉันก็กำลังทำความรู้จักอยู่แล้วทำไมมันมีปัญหาหรือไงจะต้องมีเรื่องหรือไง
ท่านยายแล้วก็เอะอะอะไรก็จะหาแต่เรื่องฉันตลอดเลย
ฮะ
ถือว่าตัวใหญ่กว่าหรือไง
อ้าว ปีหน้ากูชกเฮฟวีเวทแล้วนะ
นี่ท่านยายก็อะไรก็จะหาเรื่องแต่ฉันตลอดเลยฉันไม่ยุ่งกับท่านยายหรอก
ทำไม แล้วไม่ต้องมายุ่งกับหม่อมฉันไหมคะ
ไปเรื่องของท่านยายฉันไม่ยุ่งแล้ว
ไม่ต้องมายุ่งเลย
ใจเย็นๆกันนะพระ
หวานเผาไก่ ข้างหลังแม่เขาให้เผาไก่แม่เขาเผาไก่เลี้ยงเรา เสียงอะไรมาอึกกระทึกคึกโครมอ่ะท่านตา
หม่อมแม่เพคะ ที่วังเลี้ยงมาด้วยเหรอเพคะ
ไม่เลี้ยงลูกไม่มีนะ
มันได้ยินเสียงกรุบกรุบกริบกริบเพคะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เพคะ ไม่ใช่เสียงอะไรแล้วก็ลูกแต่
ท่านยาย
ผู้ใดส่ง
เหมือนจะลางไม่ดีแล้วไหมคะ
ผมว่าหรือว่ามันคงจะไม่ใช่คนที่เราเกลียดนะ
ว้ายพี่ทองลูก โอ๊ยอย่าไปมอง
ใครไปเรียกมันมาเลยท่านยาย
ไม่มีใครบอกเลยไหมคะอยู่ดีมันก็มาไหมคะ
ทูลกระหม่อมเพคะ เสด็จกลับมาหาแก้วแล้วนี่เพคะ ทูลกระหม่อม ทำไมไปทำนา
อ้าว นี่ลูกกูไม่ใช่เกษตรกร
ก็ดูหน้าสิเพคะทำไมหน้าตาหมด อุ้ยดูสิเพคะ ผิดรูป สู้ผอม จะเป็นเพราะว่า เพราะคิดถึงแก้วใช่ไหมเพคะ
ว้ายโอ้ยมันเหยียบตีนแม่
ออกไปเลยนะอีแก้วไปพ้น อย่ามายุ่งกับกู อีแก้วหน้ามา
ว แก้วหน้าม้า กลางคืน ก็พูดแบบนี้แหละ กลางวันก็พูดอย่างนี้ แต่กลางคืนน่ะ ที่ถาม อีแก้ว แก้ว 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 แก้วจริงจริงไหมคะคุณ
หมดแล้ว นี่เลย วางพังหมดแล้ว
นี่ไงไหมคะคุณกระหม่อม
อย่าไปยุ่งกับมันลูกปิ่นทอง มันทำเป็นเจ้าหาพระมารดา
อืม
กลัวแล้วเพคะกลัวแล้วเพคะ
กลัวเพคะ
กลัวแล้วเพคะ
กลัวเจ้าค่ะ
กลัวแล้วเพคะกลัวแล้วเพคะ
นี่ตายจริง สร้อยสุวรรณจันทร
เพคะ
นั่นไปไหว้อีแก้วมันทำไม
หม่อมฉันกลัวเพคะ
กลัวเจ้าค่ะ
ไปกลัวมันทำไม อีแก้ว
อะไรไหมคะ
มึงจะทำอะไรกับเมียกูฮะ
โอ้ย เมียใช่ไหมคะ
เออสิวะ
โอ้ย ก็อีแก้วเนี่ยมันเมียใหญ่ อีสองตัวเนี่ย มันเมียน้อย
ไว้เรียกเป็นตัวด้วย
มันก็ต้องรู้จักฝากเนื้อฝากตัวเป็นธรรมดาสิไหมคะคุณกระหม่อม นี่โหลด
เพคะ
หล่นสองคน
เพคะ เพคะ
ชื่ออะไรกันบ้างล่ะ
สร้อยสุวรรณเพคะ
สร้อยสุวรรณหรือ
เพคะ
หล่นล่ะ
จันทรเพคะ
จันทานหรือ
จันทรเพคะ
จันทรเพคะ
จันทร
จันทานั้นหม่อมแม่เพคะ
อุ้ย อุ้ย โดนตบเลย
เพคะ
นี่หล่น
เพคะ
ว้ายว้าย ตายทำไมหล่นมีพลังงานมีขึ้นเนี่ย
คือพลังบุญเพคะ
เดี๋ยวน้องหญิงจะช่วยเอง
เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองสาธุ
โอ้ยโล่งไปที
โอ้
ถวายบังคมหม่อมแม่แก้วเพคะ
จ้านี่ไม่ค่อย
น้องไม่ได้หรอกไม่ต้องไปกลัวมัน
หม่อมฉันกลัวเพคะมาอีกแล้วเพคะ
ไม่ไหวแล้ว
ไหว้เจ้าค่ะ
ไม่กลัว
ดูกิริยามันสิ
ไหว้เจ้าค่ะ
ไม่ไหว
อีแก้ว
ตุนกระหม่อม
หน้าไปไปเลยลูกไปไปออกไปเลย
กระดูกหักไหมจ๊ะน้อง
ไม่ได้
เกือบค่ะ
ท่านยาย นี่ท่านยายดูนี่เป็นยังไงกันบ้าง
ผมไม่เป็นไรหม่อมแม่เจ้าค่ะน้องสาวของฉันกระดูกหักเพคะ
ทำนี้ท่านยาย
ว้ายเด็กร้องเสียงเด็กร้องเสียงเด็กที่ไหนร้องเสียงเด็กร้องลูกเด็กร้อง โอ้
เอาใคร คงมิใช่ บุตรอี เออ นาลีลาม
คุณหม่อม ฝากแป๊บนึงไหมคะหม่อมฉันจะลำ เหล่านี้ มีลูกชาย เหตุผลทั้งหลาย ไม่แจ้งใจเลยลูก แม่รู้แค่นี้จริงๆลูกเอ้ย
เอาลูกชายมานะท่านยาย
นั่นแหละสิเพคะ
ก็น่าก็ไม่เหลือนะ
ไม่เหลือหรอก
ยังไงลูก
พระเจ้าค่ะ
นี่ท่านยาย
เพคะ
มันก็น่าแปลกอยู่นะ หรือว่า อีแก้วน่ะมันจะไปขโมยลูกของแม่มณีมาใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
อุ้ยแต่คุณหม่อมเพคะ
ทำไม
ไอ้เรื่องอย่างนี้น่ะ มันก็มีส่วนของอีแก้วมันเพคะ
ยังไงท่านยาย
ว่าธรรมดาสตรีที่มีครรภ์น่ะเพคะ มักจะใช้สีมา
มันไม่ใช่ขันอย่างนั้นท่านยายก็โอ๊ย
หมายถึงว่าฉันล้อเล่นเดี๋ยวจะเครียดกันเพคะหมายถึงสตรีเวลาที่เขามีลูกมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ถ้าจะว่าอีแก้วมันไม่มีลูกน่ะเมื่อกี้ที่หม่อมฉันเห็นน่ะเพคะ มันจะเอามาแต่ไหนล่ะเพคะ ทั้งเนื้อทั้งนมทั้งไข่
นี่ท่านยายทำไมไข่อีแก้วมันเล็กอย่างนั้นล่ะ
หม่อมฉันทำผิดทั้งไข่
คนมีลูกมันร่างกายมันจะต้องเปลี่ยนแปลงท่านยาย
เขาเรียกว่ามันเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายเป็นอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะเพคะ
มันก็น่าแปลกน่าสงสัยนะท่านยาย แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
นี่ พวกเราทั้งหลายทั้งวังทั้งหมดนี่
เพคะ
เราใจเย็นๆนั่งเอาหางแช่น้ำกันไว้ก่อน
หม่อมแม่เพคะ
ท่านยาย
ฮะ
เหมือนหม่อมแม่แช่คนเดียวไหมเพคะ
หมายถึงว่าให้ใจเย็นๆเรื่องราวมันจะเป็นยังไงประเดี๋ยวให้ปล่อยให้มันผ่านไปไหมคะ ว้ายเด็กร้อง
ร้องอีกแล้วลูก ท่านยายเอายังไง
นี่เอามาโอ้โอ้โอ้กินนมไหมลูก
นี่เด็ก
กูเห็นนะแอบร้องอยู่ในวง
เด็กร้องเลยท่านยาย
อีเต้ย
ลูกเป็นลูกร้องอยู่ ทำทำไมท่านยายลูก เด็กร้อง
กล่อมกล่อมกล่อม
กล่อมกล่อมนี่ลูกกล่อม
ร้องเพลงร้องเพลง
ใจเย็นๆพระเจ้าค่ะนั่งก่อน
กล่อมเพลงอะไรท่านยาย
ร้องเพลงร้องเพลง
นั่งก่อนพระเจ้าค่ะ
เพลงเพลงเพลง
นึกเพลงกล่อมสิลูก เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
โอ้ยนี่หม่อมฉันก็ลืม
ท่านยายเพลงอะไร
แต่ช้าแต่หรือเปล่าลูก
เอา
เอ๊ะ
อะไรล่ะน้องสสุวรรณจันทร
ก็หม่อมฉันน่ะก็แค่หมั่นไส้นะเพคะหมั่นไส้อะไรนิดหน่อยนะเพคะ
ไส้อะไรเนี่ย
โอ้เป็นอะไรอีกล่ะ
เด็กมันร้องเนี่ยโอ้ถ้าจะง่วงแล้วสักกะมังเนี่ย
เอากล่อมกล่อมสิลูกจะได้
เออ กล่อมกล่อมหน่อยลูกกล่อมหน่อยลูก
แต่ช้าแต่
แต่ช้าแต่
เออ
ยายมา
เริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว
เอาแต่ ช้าแต่เขาแห่ยายมา
เริ่มเงียบแล้ว
แต่ช้าแต่
อีแม่มันมา
ไหนพระเจ้าค่ะไหน
ไหนวะ
แม่มันอยู่ไหนพระเจ้าค่ะ
เอา
ไม่มีลูกไม่มี
แล้วเสียงใครพูดแม่มันมา
ไม่น่ะสิ
นี่
พุทธตาเอาเด็กมาก่อนแล้ว
เพคะ
เมื่อกี้นะพูดว่าอะไรนะ
ก็อีแม่มันมาไงยังไงล่ะเพคะ
ไหนแล้วแม่มันมาที่ไหนกันล่ะน้อง
ก็หม่อมฉันนะเพคะเห็นพระองค์เห่กล่อมกบกอดลูก หม่อมฉันก็เลยบอกว่าอีแม่มันมาน่ะเพคะ
ไหนเมื่อแรก ทรงตรัสว่าไม่ใช่ลูกยังไงล่ะเพคะ
พี่นะก็แค่สงสารเด็กมันเฉย
ปิ่นทองลูกร้องใหญ่เลยลูกทำยังไงเร็ว
ๆบอกฉันเหรอพระเจ้าค่ะ
ต้องลูกสิลูกก็เป็นลูกของลูกอ่ะ
เดี๋ยวที่ไหนมาให้ปู่อุ้มสิลูก
โอ๊ยมาเดี๋ยวก็คอหักมานี่ของฉันอุ้มเองไหมคะ
เอาท่านยาย
โอ้ย
ท่านยาย
ของฉันเองพระเจ้าค่ะของฉันเองพระเจ้าค่ะ
ร้อง
ร้องเพลงอะไรท่านยาย
เพลงมันต้องร้องเพลงก่อน
พระบิดาเคยร้องเพลงอะไรพระเจ้าค่ะพระบิดา
ร้องเพลงกล่อมเจ้าตอนเด็กๆใช่ไหม ลูกใครหนอท่านยาย
ลูกใครหนอ
เอาเพลงนี้นะ
เออ
ลูกใคร
ลูกใครหนอ พ่อช่างทำ ขาวเป็นนวล
ช่วย กันกล่อมลูกหายแล้วหน่อย
อ้วนจำมั่ม
เด็กจะได้หายร้อง
ลูกใคร
ช่วยกันกล่อมลูกหายหน่อย
หนอ พ่อช่างทำ
เย่เย่
ขาวเป็นนวล
ฮ่าฮ่า
อ้วนจำมั่ม ลูกใครหนอ
เย่เย่
พ่อช่างทำ ขาวเป็นนวล อ้วนจำมั่ม
เย่เย่
ลูกใครหนอ พ่อช่างทำ ขาวเป็นนวล อ้วนจำมั่ม ลูกใครหนอ
อ้วนจำมั่ม
เอายายเอายายไป
ตายแล้วเอาลูกแก้วไปโยนเล่นอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะเอาลูกกูไปโยนอย่างนี้ได้ไงแก้วไม่ยอมนะ
หรือไม่นี่ทรง ท่านจำได้เอ่ยหรือไม่นี่ ไม่เอ่ยควายพ่อเอ่ยน้องยินดี ผู้มีโปรดปรานเอ่ยหรือฉันใด ผู้มีโปรดปรานเอ่ยหรือฉันใด
เออ วังไทย
ลูก
เมืองไทย
แก้วออกฉันแล้วไหมคะ
คนชาไทย ชี้นิ้วเรียวกา
ทำไมไหมคะ
ยาย
โอ้ยทำของฉันปวดหัว
ตวาดไป ผัวมึงอยู่ใน
นี่ไงไหมคะ
อีตาย
นี่ไงไหมคะ
เที่ยวทำตอแหล กระแตเต้น
ไม่จริงนะไหมคะ
หน้าตาทะเลน หน้าบัดสี
ทำไมไหมคะ
ยิ่งลูก
นี่
กลับ
ฉันปวดหัวเหลือเกินไหมคะ
ท่านยาย
ไปจ้า ลาพระบิดาพระมารดา
วุ่นวายไปหมด
พระบิดาพระมารดา ลูกน่ะ ขอลากลับก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ไปเถอะลูกไปแม่ปวดหัวเหลือเกิน นี่แม่แก้ว
อะไรเพคะเสด็จ
มานี่
ไปไหนเพคะ ไปไหนเพคะ
แม่จะสอนไว้ให้
อุ้ยอะไรหรือเพคะ
กุลสตรีอยู่ในวังมีผัวแล้วเนี่ย
อุ้ย
จะเที่ยวไปกรี๊ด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 ใส่ใครเขาไม่ได้
อุ้ยไม่ได้เหรอเพคะ
ฟังแม่ให้ดีนะลูกนะ
ก็ได้เพคะ
ฟังแม่ให้ดีนะลูกแก้ว ลูกจะไปด่าผัวแบบนี้มันไม่ได้ มันไม่ดี มันไม่ดีเลยทีเดียวเข้าใจแม่ไหม เข้าใจค่ะ เฮ้ย
แก้วแล้ว
ฟังแม่ได้ยินไหมลูก
ไม่ได้ยินเลยเพคะเสด็จแม่
เฮ้ยอีแก้วไปนาที
อะไรอ่ะพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คุณหมอม รีบกลับเบคะหม่อมฉันไม่ไหวแล้วปวดหัวเบคะ
ไปท่านยายฉันก็ปวดหัวแล้วเนี่ย
ไปอีเล็กๆพวก
ไปพักไป
มึงกลับวัง
เฮ้ยไป
ไป น่าปวดหัวจริงๆนะคะ
วุ่นวายไปทั้งวันเลยท่านยาย
มันมาทีนี่ไม่ไหวเลยเบคะ
ฉันก็รำคาญมันเนี่ย
นี่อยากจะเตะมันเหลือเกิน
ฉันก็อยากจะต่อยมันสักหมัดหนึ่ง
หัว
ถีบสักทีนึง
มาใจเย็นๆไหมคะเดี๋ยวจะตกบันไดไหมคะ
แก้ว ไปเลย
ทูลกระหม่อม
เอายังไงดีเพคะ
ไปไหนเพคะทูลกระหม่อม
รีบกลับแล้ว
อุ้ยแก้วไปด้วยสิเพคะทูลกระหม่อมไปไหนเพคะ
ก็กลับตำหนักสิวะ
โอ้ยแก้วไปด้วยทูลกระหม่อมแก้วมีอะไรจะถามเพคะ
ถามมาเร็ว
ทูลกระหม่อมรักแก้วไหมเพคะ รักไหมเพคะ รักไหมเพคะ
เออรัก
ว้าย ผัวรักเพคะ ถ้าทูลกระหม่อมรักเนี่ยหอมแก้มแก้วสิเพคะ หอมเพคะทูลกระหม่อม
หอม
เพคะ
เอาหอม
ไหนเพคะ
เอาอีกทีเอา
โอ้ยทูลกระหม่อมไม่เห็นจะโดนเลยอะ
ก็แก้วหลบหน้า
ไม่ได้หลบอ๋อทูลกระหม่อมอายสองตัวนี้ใช่ไหมเพคะนี่หล่น
เออใช่จ้ะใช่
ไม่ค่อยชวนไม่จะถอย
เพคะ
ปิดหน้าสีปิดตาว้ายไม่ได้ปิดตาฉันปิดตาหล่นสองคนนะ
ปิดหน้าเหรอเพคะ ปิดตาหล่อนสองคน่เพคะ
ใช เอาผ้าห่มนางมาปิดเลย
เพคะ
ปิดให้มิดเลยนะผัวเมียเขาจะจูจีกัน
เพคะ
มาไหมคะทูลกระหม่อม
เอางี้จ้ะแก้ว
อะไรคะ
งั้นแก้วปิดตาด้วย
โอ้ยแก้วปิดตามีเซอร์ไพรส์เหรอไหมคะทูลกระหม่อม
ใช่ใช่ใช่จ้ะพี่มีเซอร์ไพรส์จ้ะ
โอ้ ยมีเซอร์ไพรส์ได้เลยไหมคะแก้วชอบเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ปิดตรงไหนไหมคะ
ปิดตา
ตรงไหนปิดตรงไหนดี
อ่ะ ปิดตรงนี้ไงปิดตรงนี้
ปิดตรงนี้เหรอคะ
แล้วก็หันมาทางนี้
ทางไหนไหมคะ
นี่ไงทางนี้
ทำไมมาทางนี้เหรอคะเฮ้ยผู้ชายหล่อใช่ไหมคะนั่นน่ะ
โอ้ยแก้ว
คุณกระหม่อมตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้อ่ะได้เลย
โอเคไหมตรงเนี้ย
ตรงนี้ได้เลยไหมคะ ทำไงนะไหมคะ
มา ปิดตา
ปิดตาอุ้ยเซอร์ไพรส์แล้วก็ทีเดียวเลยไหมคะ
เออเอาทีเดียวเลยปิดตาทีเดียวเลยทีสุดท้ายเลย
ที่สุดท้ายได้ไหมคะ
เออทีสุดท้ายเลย
ไหมคะอุ้ย
เอาปิดนะ
ปิดแล้วไหมคะ
เออพี่นับหนึ่ง สองนะสามแล้วนะเอาตาไป ไหนพี่ไปเลยคะ น่ากลัวไหมคะ
ดูสิไหมคะ
ไปไหมคะ
ทำกับแก้วที่ลงคอแก้วนี่มันน่าเอ็นดูจริงๆนะเลยคะ อุ้ย ทำไมเพลง ตรงนู้นได้ไหมคะ เพลงประจำตัวเพคะอุ้ยตายขอบคุณนะเพคะคุณแม่ ดูสิเพคะว่าหอมแก้มไม่ลงคอนะเพคะ ขอบคุณนะเพคะ ตายน่ารักจังเลยลูกของใครเนี่ยอุ้ยขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยมีอีกเหรอเพคะ ข้างหลังไม่ได้เล่นแล้วเพคะ คุณแม่ขอบคุณนะคะ แม่ รวยๆนะคุณแม่ขอให้100 ล้านขึ้นไปนะคุณแม่นะ ขอบคุณนะครับคุณแม่ ขอบคุณนะครับ ขอให้แม่รางวัลที่หนึ่งนะลูกนะ โอ้โหขอบคุณนะลูกนะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะคะอย่าลืมฝากละครศิลปะที่กรมศิลปากรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอเสียงหน่อยเลยค่ะ ขอบคุณนะแม่คะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรวยๆนะคะ รวยๆนะคะ
นะครับขอเรียนเชิญทางดรวิภาสุวีวัฒนจิตอมรนะครับท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับ
เราจะได้มีงานดีๆ ศิลปะวัฒนธรรมไทยดีๆ และทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งแห่งการดำรงคงอยู่ปรบมือให้กับทุก